ทุกชีวิต มีเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็วน เจ็บแก่ให้แลเห็น ในตอนกลางทุกอย่างต่างๆเป็น ไม่ยกเว้น ตอนท้ายตายทุกคนณมัตถุ รัตนตยสะ ขอนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ ก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยด้วยความเคารพ อย่างสูงยิ่ง ขอกราบแสดงความเคารพ ต่อพระครูพิพัฒน์ญาณกิจ รองเจ้าคณะอำเภอขวาวสินรินทร์ เจ้าวาดวัดฉันเพลประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมทั้งพระเถรานุเถระมัชฌิมนวกะทุกรูป โดยความเคารพ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่เราทุกคนได้มาส่งร่าง อันไร้วิญญาณของคุณพ่ออ่อนพ่อคูณ หรือที่เรารู้จักในชื่อเล่นว่าคุณพ่อไต เป็นวาระสุดท้ายในวันนี้ เพราะเราทุกคนต่างก็มีความผูกพัน มีความสัมพันธ์กับคุณพ่อ ผู้วายชน ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งก็ตาม บางคนก็เป็นภรรยา บางคนก็เป็นลูกเป็นหลาน เป็นญาติเป็นมิตร เป็นเพื่อนร่วมโลก เราทุกคนต่างก็ได้ แสดงถึงน้ำใจมาส่งร่าง อันไร้วิญญาณของคุณพ่ออ่อน พ่อภูในวันนี้เป็นวาระสุดท้าย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับเจ้าภาพ เป็นอย่างยิ่ง ต่อการจากไปของปิยชนบุคคลอันเป็นที่รักที่เคารพ ที่นับถือที่บูชา ของลูกหลานและญาติมิตร แต่ถึงยังไงก็ตาม มันก็เป็นสัจธรรมความจริงของชีวิต ที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ มันก็ทำให้เราได้เห็นทุกอย่าง ตามที่บทกลอนที่อาตมาภาพกล่าวในเบื้องต้น ว่าทุกชีวิตของคนเราก็มีเกิดขึ้นในเบื้องต้น ชีวิตของเราเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรก แล้วมันก็วนเวียนเปลี่ยนแปลงไป ให้เราได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะการเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปจนแก่เฒ่าชราไป แต่ตอนท้ายทุกคนก็ต้องมาสู่จุดนี้เหมือนเหมือนกันก็ต้องตาย ถ้าพูดเรื่องความตายแล้วทุกคนก็พอจะรู้ได้บ้าง อาจจะได้ฟังมาบ้างว่า ลักษณะของการตายของคนเรามีอยู่กี่ลักษณะ แต่ในทางพระพุทธศาสนา บัณฑิตหลายท่านนักปราชญ์หลายคนนั้นกล่าวไว้ว่า การตายลักษณะการตายของคนเรามีอยู่สองอย่าง คือหนึ่งตายนอก สองตายใน หรือเราเราจะพูดอีกอย่างว่าตายจริงกับตายหลอก ตายนอกตายในอย่างเงี้ย สองอย่างนี้มันก็ประมวลเป็นสองคำเหมือนกัน ตายนอกคือตายยังไง คือการตายของปุถุชนคนธรรมดาเราท่านทั้งหลาย ดังเช่นคุณพ่ออ่อนในวันนี้ เป็นการตายของปุถุชนคนธรรมดาที่ยังมีกิเลสครอบงำอยู่ เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกนาน เป็นลักษณะการตายแบบหลอกๆ ตายแล้วก็กลับมาเกิดใหม่อีก มันก็วนเวียนไปอย่างนี้ตลอดไป แต่การตายในคือการตายเหมือนของพระพุทธเจ้า หรือสมณโคดมของเราที่เรานับถือ และพระอัครสาวกทั้งหลายที่ท่านสามารถบรรลุตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ คือการตายจากกิเลสทั้งหลาย ไม่มีกิเลสมาครอบงำอีก ไม่มีโลภโกรธหลงมาครอบงำอีก ท่านตายไปแล้วเป็นตายแบบจริงๆ เป็นตายจริง คือท่านไม่ต้องกลับมาเกิด มาวนเวียนเกิดได้รับความทุกข์ทรมานในโลกนี้อีก นี่เรียกว่าตายจริง และอีกอย่างหนึ่งประเภทของการตาย ประเภทการตายของคนเราก็คือมีอยู่สี่ประเภท คือหนึ่ง ตายเพราะหมดอายุ สอง ตายเพราะหมดบุญ สาม ตายเพราะหมดอายุและหมดบุญพร้อมกัน และสี่ตายเพราะกรรมมาตัดรอน ประการแรกที่ว่าตายเพราะหมดอายุ ถ้าพูดถึงอายุของคนเรา ตั้งแต่ หลังสมัยพุทธกาลมาหรือสมัยพุทธกาลมาเป็นต้นมา อายุขัยของคนเราเฉลี่ยอยู่ประมาณแปดสิบปี หรือจะเลยไปบ้างก็มีส่วนน้อย แต่ถ้าอายุขัยของคนเราก็ประมาณแปดสิบปี หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ร้อยปี อายุขัยของคนเราก็ลดลงมา หนึ่งปีอย่างนี้ และทุกวันนี้ พระพุทธเจ้าปรินิพพานได้แล้วประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี ชีวิตของคนเราก็จะอยู่ประมาณ พูดไปก็อายุขัยของคนเราก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีต้นๆแค่นี้ เมื่อเราอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแล้วตายก็เรียกว่าตายเพราะหมดอายุบางท่าน บุญกุศลที่ท่านยังทำก็ยังมีอยู่แต่ท่านหมดอายุขัย ท่านก็ตายไป นี่ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองคือตายเพราะหมดบุญ คือบางคนบางท่านตาย อายุประมาณ หกสิบกว่าปีแถวนี้ห้าสิบกว่าปีแถวนี้บางทีนะ อายุขัยของท่านยังมีอยู่ แต่ว่า บุญที่ท่านเคยทำกรรมที่ท่านเคยก่อเป็นกรรมดี มันหมด แล้วก็ท่านให้ทำให้บุคคลนั้น ตายไป นี่เรียกว่าตายเพราะหมดบุญ คือบางคนบางท่านก็ประมาท มีบุญส่งมาให้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่เราประมาทในการใช้ชีวิต ไม่ก่อบุญใหม่ ทำบุญเพิ่มเติมบุญใหม่อย่างเงี้ย บุญเก่าที่เราทำมันก็หมดไปเร็ว ถ้าเราใช้บุญเก่าเติมบุญใหม่ไปด้วย มันก็เพิ่มพูนทำให้ บุญของเราก็ไม่หมดไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่ หมดบุญแล้วตายก็มีมากมายดังเช่นทุกวันนี้ เราไม่ค่อยได้คิดเรื่องตรงนี้กัน มีประเภทที่สองประเภทที่สามคือตายเพราะหมดอายุและหมดบุญพร้อมกัน คือบางคนบางท่านตายตอนอายุเจ็ดสิบกว่าปีโดยประมาณ ทั้งอายุหมดแล้วก็บุญท่านก็หมดด้วย แล้วท่านก็ตายไปเพราะอยู่ไม่ได้อย่างนี้ และประเภทที่สี่คือตายเพราะกรรมมาตัดรอน ในทุกวันนี้เราก็เห็นเยอะ สมัยแต่ก่อนมีไหมมี ตายเพราะกรรมมาตัดรอนแต่ ข่าวสารไม่เหมือนทุกวันนี้ บางคนตายตั้งแต่อยู่ในท้อง บางคนก็คลอดออกมาก็ตาย บางท่านได้ปีหนึ่งก็ตายสองปีสามปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีอย่างเงี้ย แล้วก็ตายไป เพราะกรรมเก่ามาตัดรอนที่เคยกระทำคือกรรมตรงนี้เป็นกรรมไม่ดี ถ้าเป็นกรรมดีจะช่วยเสริมอายุให้เราได้ยืดยาวขึ้น ถ้าเป็นกรรมไม่ดีมันมาตัดรอนชีวิต คือกรรมชั่วที่เราได้เคยทำนั่นเอง มันมาคอยตัดรอนให้ชีวิตของคนเราสั้นลง เราก็เห็นมากมายข่าวสารทุกวันนี้ไม่ว่าทางโซเชียล เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ยูทูบ ยูทูบ ตามโทรทัศน์ทั้งหลาย เราก็เห็นอยู่เด็กบางคนก็สิบกว่าปีเกิดอุบัติเหตุบ้าง จมน้ำตายบ้าง ผูกคอตายบ้างอย่างเงี้ย ฆ่าตัวตายบ้างโดนเขาฆ่าตายบ้าง สิ่งเหล่านี้มีมากมายให้เราได้คิดได้พิจารณาบุคคลเหล่านั้น อายุไขก็ยังอยู่นะ แต่ว่ากรรมมาตัดรอนคือกรรมเก่าที่เคยกระทำ อาจจะชาติก่อนก็ได้ อาจจะชาติปัจจุบันนี้ก็ได้ เราทำโดยไม่รู้ตัวไม่ว่าทางกายทางวาจาทางจิตใจ อาจจะทำกรรมหนักบางคนบางท่านอาจจะเผลอ ไปด่าว่ากล่าวร้าย พระสงฆ์กล่าวร้ายบิดามารดา ผู้มีศีลมีธรรมกรรมเหล่านั้นมันเป็นกรรมหนักแล้วก็ทำให้ ชีวิตของเราสั้นไวมากขึ้น บางคนบางท่านก็เป็นกรรมเก่าด้วยการอาจจะทำร้ายบิดามารดา ทำร้ายพระสงฆ์พระเจ้าอย่างไงก็ได้ทำร้ายผู้ถือศีลอะไรก็ได้บางอย่างบางประการ หรือทำร้ายผู้ที่มีคุณต่อสังคมคุณต่อประเทศอย่างเงี้ย กรรมเหล่านั้น ในชาติก่อนยังไม่ตอบสนองแต่เมื่อ เขาหมดชีวิตจากชาตินั้นไปรับกรรมในอบายภูมิแล้วเมื่อเกิดมาเป็นคน ก็ทำให้เป็นคนอายุสั้นตายไวขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็เรียกตายเพราะกรรมมาตัดรอน การตายแบบนี้คือบางทีก็ตายแบบดีบางทีก็ตายแบบไม่ดีก็มากมาย เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายชีวิตของคนเราในตอนท้ายคนเราก็ต้องตายทุกคน แต่ถ้าพูดถึงคำนี้โดยส่วนมากเราจะกลัว กลัวตาย กลัวเรื่องความจริงของชีวิต สิ่งเหล่านี้ เพราะอย่างนั้นถ้าเรากลัวสิ่งนี้เราต้องรู้ รู้จักใช้ชีวิต รู้จักดำเนินชีวิตของตนให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ ไม่ว่าต่อตนเอง ไม่ว่าต่อครอบครัว ไม่ว่าต่อสังคมก็ตามประเทศประเทศชาติก็ตาม เราต้องรู้จักใช้ใช้ชีวิตให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ สำหรับตัวเองให้มากที่สุด ด้วยการทำยังไง คือทำคุณงามความดีทั้งหลายนั่นเอง หรือที่เราเรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะ ที่เราได้ทำความดีทั้งหลายที่ทำ ไม่ว่าจะทำต่อคนรอบข้าง ไม่ว่าจะทำดีต่อคนในครอบครัว ไม่ว่าจะทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คนในชุมชนด้วยกันคนในประเทศชาติด้วยกัน มีคุณมี คุณงามความดีตอบแทนคุณ คนรอบข้าง กับบิดามารดานี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลหรือคุณงามความดีของเรา ที่เราประกอบขึ้นแล้วก็เป็นทรัพย์ภายในของเราโดยตรง ไม่ต้องให้คนอื่นมาทำให้ และก็ไม่มีใครสามารถแย่งไปได้ด้วยทรัพย์ภายในตรงนี้ มันเป็นของบุคคล ของใครคนใดก็เป็นของคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญต่อพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ กับผู้ถือศีล รักษาศีลอะไรทั้งหลายก็ตาม ผู้มีศีลมีธรรมทั้งหลาย หรือเราจะทำบุญกับยาจกยากไร้คนยากคนจน สิ่งเหล่านี้ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มเสนาสนะทั้งหลาย ที่มีความจำเป็นต่อชีวิต เห็นเขาขาดแคลนเราก็ช่วยเหลือกัน อย่างนี้เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยรู้จักใช้ชีวิต ให้เกิดประโยชน์เป็นการสร้าง บุญสร้างกุศลหรือที่เรียกว่าทรัพย์ภายในของเราเก็บสะสมไว้ให้มากที่สุด ก่อนที่เราจะลาจากโลกนี้ไป ยังไงวันหนึ่ง วันใดก็ตาม เราก็ต้องได้มานอนอยู่บนเชิง จิตตคามนี้เหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโยมเป็นอาตมาก็ตาม แต่ว่าจะเร็วหรือช้าก็อยู่ที่ บุญกรรมนำแต่งของแต่ละคนเพราะงั้นเราต้องรีบขวนขวายสร้าง บุญสร้างกุศลด้วยการรู้จักช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือ จุนเจือพระพุทธศาสนาอย่างนี้ที่เรานับถือ เนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลของเราเป็นทรัพย์ภายใน ไม่มีใครสามารถแย่งไปได้ด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นที่พึ่งของคนเราทุกๆคน ไม่ว่าจะตอนมาเกิดก็ตามไม่ว่าจะตอนอยู่ในโลกนี้ก็ตาม ไม่ว่าจะไปจากโลกนี้ก็ตามบุญกุศลเหล่านี้จะเป็นที่พึ่ง เป็นเพื่อนแท้เป็นมิตรแท้ติดตามเราไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลายอาตมาพูดมาก็พอสมควรแก่เวลาเล็กน้อย ก่อนจะยุติขออำนาจแห่งบุญกุศลที่คุณพ่ออ่อนพ่อคูณหรือคุณพ่อไต ท่านได้เคยกระทำ ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ และบุญกุศลที่ภรรยาลูกหลานและญาติสนิทมิตรสหายพร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้พากันกระทำมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นจงมารวมเป็นตบะเป็นภาระปัจจัยเป็นนิสัย ส่งไปถึงดวงวิญญาณขันธ์ของคุณพ่ออ่อนพ่อพูน หากแม้นดวงวิญญาณขันธ์ของคุณพ่ออ่อนพ่อพูนตกอยู่ในกองทุกข์ ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นจงนำพาคุณพ่อให้พ้นจากกองทุกข์ ได้ไปอยู่ในสุคติในสัมปรายภพตามความประสงค์ตามความปรารถนา ของภรรยาและลูกหลาน จงทุกประการ หากแม้คุณพ่ออ่อนพ่อพูนได้รับ ผลบุญบุญกุศลจากภรรยาลูกหลานและญาติสนิทมิตรสหายพร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายแล้ว ขอให้คุณพ่อหันหน้ามาให้พร แก่ภรรยาลูกหลานและญาติสนิทมิตรสหายพร้อมทั้ง แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ที่มาส่งร่างของคุณพ่อในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดถึงสิ่งใดที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้ความคิด ความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกอย่างทุกประการตามใจปรารถนา ของทุกคน พร้อมทั้งมีอายุวรรณะ สุขะพละ ทุกที่ปราตริการเอวังก็มีด้วยประการละชนี